สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าวันนี้วันที่ห้าเดือนสี่นะคะ วันนี้ก็มีของเข้าอีกหนึ่งคันนะคะ มีกระดุมมีชะนี มีพวงมณีมีหมอนนะคะ มีหมอนเข้ามาบ้างตัดเบอตัดหัวกระเด็นเข้ามานะคะ สวยๆเลยนะคะ มาดูกันได้ร้านเจ๊ตองซอยสิบเก้าเนื้อหมอนนะคะ แกะเนื้อหมอนมาใส่บาตรนี่ค่ะเนื้อหมอนตอนนี้นะคะ เนื้อดี อันนี้พวงพวงมณีนะคะ คุณลูกค้า สวยมากเลยค่ะ สนใจโทรมาสอบถามได้นะคะ ทักมาทางเพจได้นะคะ ใครอยากทาน นี่หมอนนะคะ หมอนตอนนี้รูปทรงก็สวยนะคะ แต่ว่าราคามันก็สูงนิดนึง กระดุมตอนนี้แก่ดีนะคะ ราคาไม่แพง ตอนนี้หมอนโลร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ถ้าใครสนใจโทรมาสอบถามได้นะคะ ร้านเจ๊ตองซอยสิบเก้าค่ะ นี่ค่ะสวยๆเลยค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ คุณลูกค้า ตอนนี้เริ่มฤดูกาลจันทร์ทุเรียนเพิ่งเริ่มออกนะคะ ถ้าใครสนใจอยากทานทัก inbox มาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ